สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีมิถุน หรือลัคนาราศีมิถุนก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปนี้ให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเอง คลิปนี้จะเป็นดวงความรักของคนโสดนะ เดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูจิตดูใจคุณหน่อยนะเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างชาวมิถุน ตัวคุณน่ะนะคะ ในเดือนนี้มันมีการเริ่มต้นมันมีโอกาสมีข่าวดีเข้ามานะคะ ในเรื่องของความรัก แต่ทีนี้ว่าคุณต้องจบกับสิ่งเก่าๆก่อน คุณจบหรือยัง ถ้าคุณจบกับสิ่งเก่าๆแล้วนะคะ หรือบางทีอ่ะคุณอยากจบ คุณจบไปแล้วแหละ แต่พลังงานคนเก่าอ่ะ ย้อนกลับมาเพื่อขอโอกาสขอเริ่มใหม่ บางทีก็มาส่องนะคะ หรือมาทำอะไรก็ตามนะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะค่อนข้างระมัดระวัง มีความระแวงสงสัยว่าคนเก่าที่มาส่องมาดูมาคุยหรือมาทำอะไรก็ตามเนี่ยมาทำไม อาจารย์มีแนวโน้มว่าในเดือนนี้นะคะ มีทั้งคนใหม่ พลังงานคนใหม่และพลังงานคนเก่า ที่จะเข้ามา แต่ในเดือนนี้ energy ของคำว่าเนื้อคู่ soulmate ค่อนข้างมีให้เห็น และมีความชัดเจน อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหนนะ ทีนี้อาจารย์ขอดูคนที่โดดเด่นในเดือนนี้สำหรับคุณก่อนนะคะ มีโอกาสเป็นคนรู้จักคนเก่าๆ คำว่าคนเก่าในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าสามีภรรยาแฟนเก่ากิ๊กเก่าเสมอไปที่คนที่เคยมีประเด็นไม่เสมอไปอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันเมื่อนานมาแล้วเป็น10 ปีนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยนะคะ ตัวเขาเองไปผ่านการชดใช้วิบากกรรมอันหนักหนาสาหัสมาแล้ว และถึงเวลาที่เขาจะโสดจะไม่มาหาคุณ ในเดือนนี้คุณมีโอกาส ได้พบปะพูดคุยรู้สึกนะคะกับคนคุ้นเคยเก่า ซึ่งเขาอาจจะผิดหวังความรักโดนหลอก เลิกลาหย่าร้างมา หรืออาจจะมีลูกติดเป็น single mom single dad หรือมีน้องหมาน้องแมวติดมาด้วยที่รักเหมือนลูก คุณคนนี้นะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าโดดเด่นที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ตัวเขาเองอะค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ห่างหายไปจากคุณ ไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน หรือเห็นกันแค่ในสื่อโซเชียลเนี่ยเขาคิดถึงคุณตลอด และในทุกๆการชดใช้วิบากกรรมของเขาที่เขาไปเจอคนไม่จริงใจหลอกลวง เขาไม่เคยนอนหลับเต็มตื่นสักครั้งหนึ่ง ภาพของคุณความรู้สึกดีๆที่คุณกับเขาเคยเกี่ยวข้องกันน่ะมันย้อนกลับเข้ามา คนคนนี้นะคะ อาจารย์มองดูว่ามีโอกาสนะคะที่จะเข้ามาหรือเขาเองอาจจะรู้จักสังคมของคุณที่ทำงานของคุณครอบครัวของคุณ การมาของเขา มีความจริงใจไหมอาจารย์ว่ามีแต่คุณต้องดูให้ดี บาดแผลเขาค่อนข้างลึกและเยอะ เขายังไม่ได้เป็นคนที่มีใจที่มันละมุนเต็มร้อยนะคะอาจารย์ต้องบอกก่อนเขาผ่านความเจ็บปวดการชดใช้วิบากกรรมนั่นคือหนทางของเขาเลือกแต่ด้วยดวงชะตาของเขามันหมดกรรมแล้วมันเปิดแล้วเขาก็เลยจะเป็นคนที่ มีความโสดความม่ายสำหรับคุณอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการต่างประเทศ การศึกษาสื่อสิ่งพิมพ์ การศึกษาทุกรูปแบบ การเดินทางต่างประเทศทุกรูปแบบหรือทำให้ต่างประเทศในประเทศก็เดินทางไปโน่นมานี่ติดต่องานตลอดนะคะแล้วก็ธุรกิจโลหะอลูมิเนียมวิศวกร หรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจส่วนตัว ในหน้าตัวแทนต่างๆได้ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดปีจอปีมะโรงมะเสงงูเล็กงูใหญ่และปีน้องหมาได้ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากความรู้สึกได้เลย ยิ่งเวลาที่เขาต้องชดใช้กรรมกับคนเก่าๆหรือคนที่หลอกลวงเขาหรือคนที่ไม่ดีกับเขาเนี่ยภาพของคุณมันจะขึ้นมา ในโสตประสาททันที ความสุขความใจดีไม่ว่าคุณจะใจดีกับเขาครอบครัวคุณจะใจดีกับเขาสังคมคุณจะใจดีกับเขา ตอนนี้ภาพเหล่านั้นชัดมากนะคะ ขอดูการ take action ในเดือนนี้หน่อย เขารู้สึกผิด ผิดที่ว่าตัดสินใจผิด ผิดพลาดอย่างมหันต์ในวันนั้นที่เขา ไม่ได้เลือกคุณไม่ได้เปิดใจกับคุณ หรือทำอะไรก็ได้ความสัมพันธ์มันสานต่อ แต่ตอนนี้นะคะเขาตื่นรู้แล้วพลังชีวิตเขาลุกขึ้นมาแล้วต่อให้ณเวลานี้มีคนเข้ามาชอบแต่ถ้าไม่ใช่คุณ ไม่เอาแล้วนะคะเขาได้แต่มองดูอย่างปลงอย่างเข้าใจ เพราะเขาผ่านอะไรมาหนักมากนะคะแต่ถามว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการตัดสินใจของเขาเองไม่ว่าจะตัดสินใจถูกหรือผิดมนุษย์เรามี เหตุมีปัจจัยของตัวเองมีบุญมีกรรมของตัวเองกรรมก็คือการกระทำทีนี้ตัวเขาเองอยาก จะมาขอเริ่มใหม่แต่ถามว่ามี plan อะไรที่มัน ระยะยาว long term ไหมยังแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกได้คือชีวิตเนี้ยเขาอยากมีคุณ หรือเขาอยากอยู่ในชีวิตคุณ เป็นเพื่อนกันใหม่เป็นพี่เป็นน้องกันใหม่ก็ได้เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ ถ้าหากว่าคนคนนี้เป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกัน ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของสังคมนะคะคนคนนี้จะมีความพิเศษชัดเจนมากขึ้นกว่าทางไกล ก็คือมีงานมีคำปรึกษา นะคะมาดิวมาถามมาคุยหรือเป็นในที่เรียนก็ได้นะคะคนคนนี้รู้ใจแล้วว่าหนึ่งเดียวในหัวใจคือคุณ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยทั้งเด็กกว่ามากๆอายุเยอะกว่ามากๆอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในอดีตก็ได้ หรือเป็นคนที่เคยทำงานกันเมื่อนานมาแล้วแล้วกลับมาก็ได้เช่นกันแต่บอกเลยค่ะว่ามาครั้งนี้ เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาจะรักแต่คุณและเขาจะมีความสุข และเขารู้ว่าคุณคือความสุขเอาอย่างนี้ละกัน คือณวันนี้คนคนนี้ปฏิเสธทุกอย่างแล้ว เดือนนี้คือการเริ่มต้นของเขานี่ปิดจบแบบสาหัส จบแบบหนักหน่วงมาก แล้วเริ่มต้นอย่างสร้างสรรค์ นะคะในใจของเขาเอง ที่มีคุณ แล้วขอดูซิว่า ความดีความเกื้อกูลที่เขามีต่อคุณคืออะไร ที่เขาทำได้จริง คนคนนี้ต้องการสร้างโอกาส มีโอกาส ในการที่จะเดินหน้าไปต่อ ไม่ได้มาคุยแป๊บๆพักใจให้หายเจ็บ แล้วก็ไปทำงานไม่ใช่ เขาตั้งใจค่ะ เป็นสเต็ปนะคะ เขาเชื่อแล้ว เชื่อโดยที่ไม่ต้องมีใครบอก ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ คุณคือคนที่ใช่ คุณคือความสุข คือความรัก ตัวเขาเองเข้าใจถึงรักแท้แล้วมันเป็นยังไง รักแท้มันคือความเบาสบาย ไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่า ไม่ต้องไปตามหา ไม่ต้องไปบังคับหรือกดดันเพื่อให้ได้มา อาจารย์ว่าในอดีตเขาน่าจะโดนบังคับกดดัน แต่ถามว่ามันเป็นความผิดของใคร มันไม่ได้เป็นความผิดของใคร ในเมื่อเขาเลือกเอง จะเลือกถูกหรือเลือกผิด เขาก็ได้เลือกไปแล้ว แล้วมันก็ผ่านไปแล้ว แต่ปัจจุบันทั้งหัวใจทั้งจิตวิญญาณ มีแต่คุณเท่านั้น เขาซาบซึ้งถึงความรักความอ่อนโยน แสงสว่างที่คุณเคยมีให้ และในวันนี้เขาต้องการที่จะมีสิ่งนั้นไปสู่อนาคต เขาเชื่อ สนิทหัวใจแล้วว่าคุณคือเนื้อคู่ คุณคือว่าที่คุณพ่อคุณแม่ คุณแฟน คุณสามีภรรยาของเขาและของลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกติดมา ของคุณของเขาหรือน้องหมาน้องแมวอะไรก็ตาม คนคนนี้ตระหนักรู้ตื่นรู้ขั้นสุดแล้วนะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิด วันอาทิตย์ได้ หรือเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาทำได้คือเขาจะมอบความรัก ที่สบายใจ เพียงหนึ่งเดียวให้กับคุณสร้างอนาคตไปด้วยกัน เขาจะพยายามเป็นผู้นำพาคุณไปสู่เป้าหมายอนาคตที่สว่างไสวที่รุ่งเรือง เขาจะรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาให้เติบโต เพื่อที่จะเหมาะสมคู่ควรกับคุณ และเขาจะเป็นคนรักที่ดี ทั้งต่อหน้าลับหลังทั้งภายในและภายนอก คนคนนี้ตื่นรู้แล้ว อาจารย์ว่าคำว่ากรรมที่แสนสาหัสน่าจะหมดแล้ว แต่ส่วนบางคนบางท่านถ้าเขายังอยู่ในภาวะขั้นตอนอยู่ เลิกลาหย่าร้างหรือว่ายังต้องชดเชยชดใช้อะไรกับคนเก่าเขาอยู่ อันนั้นก็เป็นแต่ละเคสแต่ละบุคคลนะคะ เพราะเป็นดวงภาพรวม อาจารย์ขอดูข้อพึงระวังในเดือนนี้หน่อยนะคะของคนคนนี้ ข้อพึงระวังเนี่ยนะคะ ความถูกต้องความเป็นธรรม ถ้าเขามีทะเบียนเขาหย่ากันจริงไหมถูกต้องตามกฎหมายตามประเพณี ตามที่ควรเป็นไหมเขาโสดเขาไม่จริงไหม นะเขายังมีพันธภาระผูกพันหรือเปล่า นะคะ อย่าเพิ่งเข้าข้างเขาถ้าเขาเจ็บปวดมาแล้วคุณช่วยเยียวยา ทำเท่าที่ทำได้ทำในสิ่งที่ควรทำแต่อย่าทำจนเบียดเบียนตัวเองอย่าเข้าข้างเขาอย่าพูดว่าไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาไม่เป็นอย่างนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นคุณมองทุกอย่าง ด้วยความเป็นจริงให้อยู่กับความเป็นจริงข้อเท็จจริงนะคะที่มันจะทำให้คุณไม่ผิดพลาด ไม่เอาแบบถูกใจอะเอาแบบถูกต้องไว้ก่อนถ้าเขาเลิกกันจริงๆเขาไม่ได้ไปมีประเด็นกันน่ะแล้วดึงคุณเข้าไป อันนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่อาจารย์พูดเลยว่า แนวโน้มของเขาค่อนข้างที่จะ อยู่ใน ข้อตกลงบทกฎหมายก็ได้นะให้ระวังตรงนี้ด้วย ให้ระวังแล้วก็ระวังในเรื่องของความคิดเห็นระหว่างคุณกับเขาที่ไม่ตรงกันที่เห็นต่างมากๆมันไม่แปลกค่ะที่คนเราจะคิดไม่เหมือนกัน จะคิดแบบไหนก็ตามแต่คิดไปในทางที่ถูกที่ควรที่ถูกต้องอันนี้ถือว่าใช้ได้คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีตุลลัคนาราศีตุลหรือทำงานเกี่ยวข้องกับ กฎหมายเอกสารข้อตกลงความถูกต้อง เงื่อนไขต่างๆได้ระเบียบการต่างๆได้ ทีนี้อาจารย์อยากจะให้ระวังค่ะ คุณอย่าถึงขั้นกับเจ็บปวดในเรื่องราวของเขาเด็ดขาดนะอย่าไปแบกกรรมของเขานะคะ ทำหน้าที่ของเราให้ปลอดภัยให้ดีก็พอ ขอดูซิว่าตัวเขาเองความคืบหน้า ในเดือนนี้ที่มีต่อคุณที่เขาจะ ส่งเสริมคุณทำเพื่อคุณ ตัวเขาเองโดนกดดันโดนข่มเหงโดนเอาเปรียบมาเขาจะไม่ทำสิ่งนั้นกับคุณเขาจะไม่ส่งต่อความเจ็บปวดหรือเขาอาจจะไม่เล่าทั้งหมดเพราะเขากลัวคุณเครียดคุณทุกข์หรือคุณอาจจะรู้สึกมีอารมณ์ร่วมหรืออินเกินไปแล้วมีความเครียดเขาจะเป็นข่าวดีเรื่องราวดีๆเขาจะมอบความรักหรือถ้าเขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งหรือมีอยู่แล้วนะคะแล้วเขาอยากที่จะ มอบให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นเหมือนการมั่นหมาย การแทนใจหรือเป็นของขวัญอะไรก็ตามเขาจะทำให้กับคุณ สิ่งที่เขาจะมอบให้กับคุณก็คือการเป็นคนรักที่ดีเขาไม่ชอบการทะเลาะการข่มเหงการกดดันการเอาเปรียบ การบังคับทุกรูปแบบการที่ไม่ให้เกียรติกันเขาไม่ชอบเลยสิ่งที่เขาเจอมามันสาหัสมากเขาจะไม่ทำสิ่งนั้นกับคุณแม้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเจ็บปวดติดอยู่ในใจอยู่ในชีวิตบ้างก็ตามเขาจะพยายามผลักมันออกให้มันเป็นอดีตไปแล้วเดินหน้าไปกับคุณด้วยความรักด้วยความสุขถ้ามีลูกๆไม่ต้องกังวลนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว หรือลูกจริงๆลูกเขาลูกคุณหลานก็ได้บริวาร เขาพร้อมจะเอ็นดูพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกัน อย่าไปคิดว่าถ้าสมมติคุณมีลูกนะคุณเป็นคนโสดเป็น single mom single dad เขาจะรังเกียจไหมจะเข้ากันได้ไหมเข้ากันได้ดีค่ะลูกๆเด็กๆจะชอบเขาถ้าคุณมีหรือถ้าเขามีลูกลูกๆเด็กๆก็จะชอบคุณจะเป็นครอบครัวหนึ่งเดียวที่ไปด้วยกันหรือถ้ายังไม่มีลูกมีลูกร่วมกันลูกๆก็จะ มีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่นคุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนได้นะคะนี่อาจารย์ขอดูในส่วนของคุณหน่อยนะคะคุณจะเป็นอย่างไรดีนะคะ ตัวคุณเองอ่ะรู้สึกถึงคำว่าเนื้อคู่คุณอาจจะฝันเห็นใครบางคนที่อยู่ในหัวใจคุณคนคนนี้เมื่อเนิ่นนานมาแล้วคนคนนี้ที่คุณเคยพยายาม มอบความรักในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณอยู่ในภาวะในเรื่องของเราสามเศร้าเราหลายคนอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกศีลถูกธรรม นะคะที่คุณเคยเจ็บปวดปางตายเสียใจเหลือเกินคิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วความรักครั้งนี้นะคะมันช่างสาหัสสากรรจ์เหลือเกินจนได้ตัดอกตัดใจตัดแบบเจ็บๆแล้วให้จบ ไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวความสัมพันธ์นี้อาจารย์พูดเลย ในเดือนนี้นะคะคุณจะรู้สึกถึงการได้เป็นผู้เลือก ครั้งสำคัญ อาจารย์ว่าไม่ใช่เฉพาะคุณคนนี้หรอกค่ะคนอื่นก็มีที่สนใจคุณที่แอบอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงานหรืออยู่ในสังคมหรือสื่อโซเชียลอะ แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่อยากยุ่งกับใครเพราะคุณเข็ดขยาดในเรื่องของความรักที่มันไม่ถูกต้องที่มันผิดศีลธรรมผิดศีลข้อที่3แต่พอเข้าเดือนนี้นะความกลัวความอึดอัดเนี่ยมันค่อยๆคลายลงคุณจะเป็นตัวของตัวเองในด้านที่เย็นใจสบายใจนะคะอาจารย์แนะนำว่าอะไรก็ตามที่เป็นความ toxic ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลข่าวสารเรื่องราวของคนรอบข้างที่คุณไปรู้มาว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ควรอย่าเอาตัวเองไปหมกมุ่นนะคะหรืออยู่ไปอยู่กับเขาพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องส่วนตัวเหล่านั้นของพวกเขาพยายามรักษาพลังงานตัวเองดีๆไปทำในสิ่งที่เรารักเราชอบเราสบายใจและ energy ความโสดของคุณมันจะแพรวๆมันจะทรงเสน่ห์มหาศาลมากและคุณจะเป็นหนึ่งเดียวคือผู้ที่ได้เลือกคนที่ใช่นะคะ รักษา energy ตัวเองให้ดีนะคะขอดูคุณระหว่างคุณกับเขาคนนี้หน่อย จะมีโอกาสได้พูดได้คุยอาจจะคุยกันเล็กๆเบาๆยังไม่ถึงขั้นกับหวานหรือจีบหรือเป็นอะไรแต่รู้เลยว่าการคุยครั้งเนี้ยมันมีคุณค่า มันต่อยอดนะคะ แล้วก็อะไรที่จบไปหรืออะไรที่มันค้างใจจะได้มาสะสางพูดคุยไม่ได้หมายความว่าคุณทั้งคู่จะฟื้นฝอยหาตะเข็บเพื่อตำหนิติติงกันแต่กำลังจะปรับความเข้าใจว่าตอนนั้นทำไมคิดแบบนั้นทำไมตอนนั้นเลือกแบบนั้นนะคะก็จะมีการได้พูดถึงบ้างนะคะพอพูดถึงปุ๊บก็จะได้ปรับจูน ยังไงก็ได้ปรับคู่นี้ไม่ได้มาปุ๊บแล้วแมทเลย มันต้องมีการมันมีความคิดที่ต่างกันคุณทั้งคู่มีความต่างกันเยอะอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึก energy ตรงกันคือความเป็นเนื้อคู่รู้สึกดีต่อกัน แต่ความเป็นมนุษย์นะคะต่อให้มี พลังของความเป็นเนื้อคู่ soulmate มากแค่ไหนก็ตาม มันต้องปรับต้องจูนนะคะ และสุดท้ายค่ะ ทุกอย่างจะเป็น step เป็นขั้นตอน จะไปเห็นผลดีขึ้นมั่นคงขึ้นในเดือนสิงหา ในเดือนนี้เป็นอะไรที่ค่อยๆคุย ค่อยๆปรับ ค่อยๆทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีความต่างแน่นอนค่ะคู่ของคุณ ต่างสุดขั้วด้วยบางความคิดนะคือคิดไม่เหมือนกันเลย คนละทางเลยซ้ายสุดขวาสุดเลย ไม่มีตรงกลางด้วยนะ แต่ไม่ใช่ปัญหาคนเราเนี่ย energy ของความเป็นเนื้อคู่ของความผูกพันเนี่ย มันได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันปรับมันจูนได้มันไม่ฝืนสักเท่าไหร่มันก็จะมีแนวทางที่จะค่อยๆลิงก์เข้าหากัน แต่ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่เป็นคู่เวรคู่กรรมคู่จรเนี่ย มันจะผลักออกจากกันนะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูไพ่ Oracle สารจากจักรวาลจากเบื้องบนอยากจะบอกอะไรคุณ อาจารย์ขอดู2ใบนะคะไพ่ Oracle นะ เพื่อสรุปให้กับคุณ ตอนนี้จิตวิญญาณของคุณสว่างสะอาดนะคะ ตอนนี้คำว่าครอบครัวคำว่าเพื่อน กัลยาณมิตร หรืออะไรก็ตามเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่เข้ามาแบบคัดสรรที่ดีนะคะจักรวาลคัดสรรให้แล้วอะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ออกไปแล้ว หรือคนคนนี้มาเพื่อเป็นครอบครัวของคุณ commitment ค่ะ บุคคลที่จะเข้ามาเซ็นสัญญาใจกับคุณ หรืออาจจะเซ็นเอกสารที่เป็นเอกสารทะเบียนสมรสหรืออะไรก็ได้ที่มันถูกต้องตามกฎหมายและชอบธรรม เปิดใจนะคะ อะไรก็ตามที่มันขุ่นเคืองในใจในอดีตต้องตัดทิ้งตัดขาด ให้อภัยกันได้ก็ให้ การให้อภัยบางทีอย่างที่บอกแหละ มันไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นคู่ควรที่จะได้รับหรอก แต่การให้อภัยตรงนี้คุณทำเพื่อให้คุณเป็นอิสระ จากแรงหน่วงแรงดึง ด้านลบที่มันจมอยู่ ให้เราพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายไปสู่จุดหมายที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ในเดือนนี้มีโอกาสได้ตกลงใจได้พบเจอได้พูดคุยได้สานต่อได้เล่าสู่กันฟัง ได้ปรับได้จูนได้มองตากันแล้วรู้สึกถึงความเป็นครอบครัว โดยที่ไม่ต้องพูดเยอะหรือจีบกันแบบขั้นรุนแรงนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาจะมีเลข 6 และเลข 3 อาจารย์ยินดีด้วย ทีนี้ว่าความพิเศษของคู่นี้คืออะไร มันเหมือนกับว่าการได้เริ่มต้น ได้รู้สึกดีอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้ให้คาดหวังจนเกินไปนะ ข้อดีก็คืออย่างน้อยคนที่อยู่ในหัวใจ ได้มาเคลียร์ใจ ได้มาเปิดใจ ได้รู้ใจ ได้เข้าใจ ได้เห็นใจกัน ไม่มีอะไร ค้างคาใจอีกแล้วคลีนหัวใจให้สะอาด เพราะจริงๆจิตวิญญาณของคุณยกระดับแล้วดวงเปิดแล้วนะคะโอเคนะคะถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านนะคะใจดีกับอาจารย์บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าของท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชมหรือจะสนับสนุนการเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างก็ได้นะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดขออวยพรให้ทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเรียนชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังกับทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ